สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชชาภา จำนงพันธ์ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่ง สองสี่สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามชั้นปีที่สอง คณะสังคมศาสตร์สาขารัฐศาสตร์ เป็นคนพิษณุโลกค่ะ เกิดวันที่ สี่ มีนาคม พศสองห้าสี่หก มีพี่น้องทั้งหมดจำนวนสองคนรวมดิฉันด้วย จบจากมัธยมโรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยา เป้าหมายของดิฉัน อยากเป็นปลัดอำเภอค่ะ และอยากมีเงินเยอะๆค่ะ เพื่อจะได้ support ครอบครัวในวันข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ